จะออกรถทันทีนะคะ มันต้องสุดในรุ่นเลยค่ะ แคทพามาดูกับคันข้างหลังนี้เลยนะคะ เป็น V-Cross นะคะ รถปี 2022 จะสวยแค่ไหน เดี๋ยวแคทพาไปดูกันค่ะ ตัวรถนะคะแคทต้องบอกเลยว่าคันนี้นะเขาแต่งฝากระโปรงเป็นฝาคาร์บอนมาให้นะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าจะสวยๆแบบนี้เลยนะ เป็นสีเทาตัดด้วยสีดำเงาเนาะสวยๆแบบนี้เลยนะ และที่สำคัญตาไฟนี้นะคะ จะเป็น daytime running light เรียบร้อยแล้วมีตัวไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะ มาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ คันนี้นะตัวแม็กนะได้แม็กขอบ 18 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแม็กแต่งซิ่งเนาะส่วนยางนี้ก็คือเป็นยางใหม่เรียบร้อยนะคะ ผู้ซื้อรับไปไม่ต้องเปลี่ยนยางแล้วนะ มาดูด้านข้างค่ะ ตรงกระจกนี้จะเป็น สีดำตัดด้วยสีขาวนะคะ แล้วก็มือเปิดนี่จะเป็นโครเมียมเนาะ ภายในด้านในของรถคันนี้นะต้องบอกเลยว่าสวยมากๆ และตัวเบาะนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังเดิมตัด two-tone ซึ่งเบาะตรงนี้นะคะฉันบอกเลยว่าเป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะ และหน้าจอภายในเครื่องเสียงนะคะ จะเป็นทัชสกรีนนะคะ จะเป็นแบบเชื่อมต่อ Android หรือว่า iOS Apple CarPlay ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ6 สปีดและที่สำคัญนะคะ ตัวท็อปสุดในรุ่นเราจะดูง่ายๆว่าเขาจะมีปรับขับ 2 โหมด ขับ 4 โหมดได้นะคะ คือคันนี้จะขับได้ 4 โหมดเนาะก็เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะคะมาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกว่าสวยๆอย่างนี้ค่ะเบาะเป็นเบาะ two-tone เป็นเบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานเลยนะและแค่ลืมบอกที่สำคัญเลยนะคันนี้ดียังไงด้านหน้าก็คือออปชันของเขานะจัดเต็มอยู่แล้ว ระบบแอร์นะคะ จะเป็นแอร์ปรับอุณหภูมิได้ 2 ฝั่งเลยนะ ซ้ายขวาปรับได้เองเลยนะ ใครหนาวใครร้อนสามารถปรับได้เองนะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังของคันนี้นะ นี่เลยค่ะต้องบอกก็คือท็อปสุดในรุ่นเราดูง่าย ๆ ก็คือเขาจะขับ4นะคะ ขับเคลื่อน4นะ มาดูท้ายค่ะ และที่สำคัญเลย ตัวท้ายนะตัวรถเป็นสีขาวนะคะกันชนท้ายเขาจะเป็นสีขาวเช่นกันค่ะในรุ่นนี้นะคะ จะไม่เหมือน ดีเเม็กทั่วๆไปนะ และนี่ยังไม่หมดออปชันค่ะเขายังมีกล้องหลังมาให้อีกนะคะ และนี่นะคะตัวแม็กไลเนอร์นะคะต้องบอกเลยว่าก็เป็นของเดิมจาก ดีเเม็ก เลยนะคะ การใช้งานค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีริ้วมีรอยเลยนะคะเอาไปใช้ต่อได้สบายๆเลยนะและที่สำคัญตาไฟด้านหลังก็เป็น LED ให้แล้วนะคะ ตัวนี้นะทีนี้แค่ยังไม่ได้พูดเรื่องค่างวดหรือค่าตัวรถเจ้าน้องคนนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็น Isuzu V-Cross นะรถปี 2022 ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ขับ 4 นั่นเองนะถ้าใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ อยากจะได้รถไปใช้งานแคทบอกเลยว่าถ้าเราเล่นรถอีซูซุต้องเล่นตัวท็อปสุดเลยค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 3.0 นะคะ เป็นเครื่อง 3,000 ซีซีเนาะ ราคาเพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นเองเลยนะคะ ย้ำอีกทีค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 13,000 บาทตลอดสัญญาได้เลยนะเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะพร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ถ้าใครมองหาอยู่ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ แคทพร้อมให้บริการค่ะ หรืออยากเข้ามาชมรถเข้ามาชมได้ที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์บ้านน้ำพานะคะ สวัสดีค่ะ